ตู้แอมรุ่นใหม่จาก M-VAVE ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสียงจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แอมตู้นี้นะครับมาด้วยกันถึง แปด โมเดล มี gain ให้ปรับ มีโทนให้ปรับ รวมถึง Modulation ที่มี Chorus Tremolo Phaser มี Delay มี Reverb และ Delay บวก Reverb มี Master Tone ให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครเบื่อตัวแอมทั้ง แปด ตู้นี้นะครับ สามารถโหลดแอปได้เลยครับ เราสามารถเปลี่ยนทั้งแอมทั้ง cab หรือว่าใครอยากจะ add ไอ อาร์ ก็ได้ด้วยเช่นกันครับ แบตเตอรี่ในตัวนะครับใช้งานสูงสุดได้ถึง แปด ชั่วโมง และช่องด้านหลังจะมี Headphone out ให้เรานะครับสำหรับใครที่อยากจะซ้อมเงียบๆนะ มี ยู เอส บี Type C ครับทั้งชาร์จแบตและเป็น โอ ที จี ในตัว หรือว่าใครอยากจะอัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ก็ช่องนี้ได้เลยครับ มีกำลังขับอยู่ที่ สิบ วัตต์ครับ เห็นว่าเล็กขนาดนี้แต่ว่าขับเสียงออกมาได้ดังถึง เก้าสิบ เอส พี แอล เลยทีเดียว นอกจากเป็นตู้แอมป์กีตาร์แล้วเขายังเป็นลำโพงฟังเพลงได้ด้วยนะ เพราะว่าดอกลำโพงที่ให้เนี่ยเป็นแบบ full range เราสามารถเปิดเพลงผ่านบลูทูธหรือต่อ aux in ได้ด้วยครับ ซึ่งหน้าตาของเขานะครับมาในธีมแบบตู้แอมป์กีตาร์ถือว่าเท่มากๆ ด้านหลังเนี่ยมีกิ๊บจับมือแบบนี้นะครับทำให้เราถือใช้งานได้อย่างสะดวกเลย ต้องบอกเลยครับว่าตู้แอมป์ตู้นี้เสียงไม่ธรรมดานะครับ low ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเล่นแตก high gain เนี่ยถือว่าเอาอยู่เลยนะครับกับไซส์แค่นี้สำหรับใครที่สนใจ M-VAVE เอส พี หนึ่งร้อย สามารถสั่งซื้อได้ที่ CT Music Shop ได้เลยครับ